ไปเที่ยวตลาดนัดแดนเนรมิตกันจ้า ตอนนี้นี่เขาปรับปรุงโฉมใหม่ให้กลายเป็นตลาดที่คนไทยเดินได้สบายๆ มีของกินเยอะแยะมากมาย น่ากินทั้งนั้นเลยเชียว โอ้โห เห็นแล้วน้ำลายก็จะไหล อีกจุดที่พัฒนาก็คือที่นั่งสะดวกสบายเยอะแยะพอกับความต้องการของผู้คน
กินแล้วเหมือนโดนต่อยในปาก
คอนเซ็ปต์ก็เหรอ แต่ signature แบบถังหูลู่นี่ก็พลาดไม่ได้จริง
ช่วงนี้น้ำตาลตกค่ะ เติมของหวานไปแล้วอย่างที่สอง
ๆ บอกเลยว่ามันเป็นเมนูที่ดูง่ายๆ แต่มันมีเสน่ห์นะ ดูพี่เขาจุ่มจุ่มแหมสีแดงของสตรอเบอรี่นี่มันน่ากินซะนี่กระไร แต่ร้านที่คิวยาวมากที่สุดก็คือโกโก้ในตำนานอันนี้นี่เองอื้อหือดูพี่เขาขูดน่ากิน เข้มข้นเข้มข้นมาถึงโซนของใช้ก็มีให้เลือกมากมายนะจ๊ะราคาไม่แพง เสื้อผ้านี่มีให้เลือกทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายแหมมันดีซะเหลือเกิน ร้านทำเล็บก็มีนะเธอนั่งชิวๆไป
เป็นร้าน DIY พวงกุญแจทำเองค่ะ
เอาไปใส่กระเป๋านักเรียนมันหนัก
ไม่ไม่ไม่สาย40 บาทรวมหมด
แถมไว้ดีมากๆ มีดนตรีเล่นสดให้ฟังเพลงเพราะๆแต่ละจุดแต่ละโซน เครื่องเล่นเขาก็มีให้เล่นแหมหนุกหนานหนุกหนาน ตลาดเขาเปิดทุกวัน4โมงเย็นถึงเที่ยงคืนใครว่างก็แวะกันไปนะจ๊ะ รับรองเที่ยวนี้ไม่ผิดหวัง